สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกนะคะ กับแนวทางหวยไทยนะคะ แอดลงให้เลยเนาะ ไม่ลีลาค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลทุกสูตรเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเริ่มเริ่มลดลดลดลงหน่อยนะคะ สูตรแต่ก็ ถ้ามีสูตรไหนเพิ่มเติมจะลงให้นะคะทุกคน อันนี้เป็นสูตรหวยไทยนะคะ เป็นเลขวิ่งรูดนะคะ เลขวิ่งรูดตัวเจาะตารางเลยนะคะ แอดลงให้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ทุกคน จะได้หาเอาไปหยิบจับนะคะ เผื่อชอบนะคะ ตัวในตาราง เผื่อมีตัวชอบตัวถูกใจเนาะ ตัวในตารางนะคะ งวดก่อนนี้ แตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ศูนย์หก ศูนย์หกสาม แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ตารางก็แตกไปนะคะ วินเลขแอดก็แตก วินเลขหลานก็แตกเนาะ สำหรับสายวินนะคะ แอด ส่วนตัวพวกแอดนะคะ รอแค่เขาเปิด เปิดซื้อแค่นั้นแหละค่ะ ก็ซื้อไว้เลยล่วงหน้านะคะ พวกแอดไม่ได้รอใกล้วันหวยออกนะ ซื้อตั้งแต่นี่เลยค่ะ เขาเปิดตอนไหนก็ซื้อนะคะ ไอเรามันก็ชอบเนาะ ไอเรามันก็ชอบซะด้วย ถ้าไปรอซื้อวันหวยออก หรือว่าซื้อใกล้ๆวันหวยออกมันอั้นค่ะ เลขมัน รับไม่เต็มนะคะ มันไม่คุ้มค่ะ อันนี้ถ้าชอบตัวไหนก็จัดไปก่อนเลยค่ะ ก็คงไม่เปลี่ยนแปลงจากนี้มากหรอกเนาะ แล้วก็รอดูอีกทีก็คงเป็นสูตรเล่นทั้งวันนะคะ สูตรเล่นทั้งวันอันนั้นจะเป็นงวดก่อนนี้ก็เข้าไปที่สามหกเนาะ เพราะว่าอันนั้นมันจะเป็น เลขกำลังวันของมันเลยนะคะ ตามสูตรแอดนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะ อ่ามาดูกันนะคะ หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งสามห้านะคะ ว้า มาสามหกค่ะ เยี่ยมยอดเนาะ ศูนย์หกสามนะคะ น่าเสียดายมาก มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวที่ออก ผลหวย หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม นะคะ ก็เข้าไปที่สามนะคะ อ่ามาดูสูตรของงวดวันที่ สิบหกกันนะคะ วันที่สิบหกนี่ แอดขออนุญาตเจาะให้หกตัวนะคะ แต่ก็เน้นไปแค่สามตัวเนาะ สามคู่ ลองดูดิมันจะเข้าไหมนะคะ แอดเจาะหวยไม่ค่อยเก่ง ยิ่งหวยไทยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ ช่วงนี้เจาะไม่ เมื่อก่อนเจาะเข้าอยู่นะคะ เปลี่ยนสูตรไปเปลี่ยนสูตรมา ลืมสูตรเก่าบาทนี่ เอานี่ละ หลายสูตรหลาย ฟันแค่นี้ละค่ะ ถือกระถือตัว แต่ว่าแอดว่าเจ็ดมาว่างวดนี่ เพราะว่าหลานมันให้เจ็ดเม็ดเดียวในตารางก็มีเลขหลานด้วยนะคะ แอดก็เลย ไม่รู้สึกชอบเบิ้ลจังเลยค่ะ จะเขียนให้อัดเบิ้ลก็เกรงใจนะคะ ไม่รู้หวยไทยจะเบิ้ลด้วยไหม รู้สึกว่าชอบจังเลยเนาะ ใจแอดอยากไปห้าเจ็ดนะคะ แต่ว่าสูตรมันให้สามห้านะคะ แอดชอบเจ็ดค่ะ แอดชอบห้าเจ็ดมากกว่าสามห้านะคะ อันนี้ความรู้สึกชอบส่วนตัวนะคะ ทุกคน ความรู้สึกนะคะ อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกนะคะ ไม่เกี่ยวกับสูตรอ่ะมาดูนะคะ วิ่งรูดสามห้านะคะ วิ่งรูดสามห้า สามห้า สามเจ็ด สามศูนย์นะคะ ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าศูนย์นะคะ แอดจะเน้นให้ไปที่ตัวที่ติดเจ็ดนะคะ แอดรู้สึกชอบนะคะ เพราะว่าร้านมันก็ให้เน้นเจ็ดด้วยนะ แอดก็เลยเอ๊ะ สูตรมันก็มาอย่างนี้ก็เลยเอ๊ะรู้แปลกๆนะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยชอบหวยอะไรที่เจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยแอดไม่ค่อยชอบอะค่ะ จะชอบเลขต่ำอยู่แค่สองสามอะไรอย่างนี้มากกว่า ก็เลยเอ๊ะเน้นให้ทุกคนสามห้า สามเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ ทุกคนก็สามห้าเจ็ดนี่นะคะ แต่แอดรู้สึกชอบศูนย์เจ็ดเจ็ดเม็ดเดียวนะคะ ชอบหลายตัวจังทุกคนบอกรู้สึกชอบเบิ้ลค่ะ ไอ้ใจมันก็รู้สึกชอบห้าเจ็ดซะด้วยสิ แปลกมากค่ะ แต่ว่าสามแล้วสามแล้ว สามมันก็ไม่มานานเนาะสองก็หายไปเลยนะคะสองหายไปนานมาก ทุกคนดูจากสูตรวิ่งรูดนะคะ เข้ามาแล้วสามงวดติดนะคะ ตั้งแต่นี่ค่ะ งวดห้าสี่สี่แปดเก้า เก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งนะคะ ก็เข้าไปที่เก้าเข้าไปที่หกงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่สามนะคะ ถือว่าสูตรยังไม่นิ่งบนล่างนะคะ สูตรยังไม่นิ่งบนล่าง เดี๋ยวแอดจะลองพยายามทำให้ว่าเอออันนี้คือบน อันนี้คือล่างนะ มันจะน่าลุ้นกว่าเนาะ แต่อันนี้ก็เอาสูตรรวมไปก่อนค่ะ บนล่างนะคะ แอดเด่นที่สามห้าทุกคน โอ้ใจมันคือมาเจ็ดแท้ อยากเอาห้าเจ็ดขึ้นมากเลยนะคะ ห้านี่ก็ ห้านี่ก็ถือว่าหายไปนานนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ หลักหน่วยหลักสิบ ไปอยู่หลักร้อยก็คือห้าสี่สี่นะคะ หายไปจนจำไม่ได้แล้วค่ะ หวยมีแต่เก้ากับหกนะคะ ตารางแอดก็แปลกนะคะ แอด ตารางแอดก็แปลกค่ะ ไม่มีหกกับเก้าเลยนะคะอ่ะเราก็ต้องรอดูกันละค่ะ สามห้าศูนย์นะคะ สี่เจ็ดหนึ่ง สามห้าศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งที่ติ๊กไว้เพราะว่าหลานให้เม็ดเดียวเนาะ ก็มาดูตัว เจาะของแอดนะคะ สามตัวตัวเจาะของแอด สามห้าศูนย์ สามห้าเจ็ด สามห้าห้า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดห้า ห้าห้าศูนย์ ทุกคนสังเกตนะคะ หวยเบิ้ลหามทั้งนั้นเลยนะคะ แอดจับได้เบิ้ลได้หามทั้งนั้นเลยนะคะ แปลกมากค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แอดจับได้เบิ้ลได้หามทั้งนั้นเลยนะคะ ใครชอบสามตัวก็ลองดู สามห้าศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง ตารางไม่มีหกเก้าซะด้วยสิ ปกติเลขไทยถึงจะมีเลขดับหรืออะไรแอดก็จะถ้าสูตรตารางให้ตัวไหนแอดก็จะให้ตัวนั้นเลยนะคะ แปลกมากค่ะงวดนี้ตารางก็ไม่มีหกเก้า ไม่เลขดับเงิบก็แอดนี่แหละค่ะจะเงิบก็ดูเอาค่ะหกเก้าก็เป็นหวยที่อันตรายนะคะเพราะออกทุกงวดออกบ่อยด้วยนะคะ อาจจะมาหรืออาจจะไปหลักร้อยบ่ฮึ อู้หกเก้าเป็นหวยที่ไม่กล้าทิ้งนะคะ แต่ก็ ในสูตรไม่มีนะคะเอาไปพิจารณากันดูเผื่อชนกับใครนะคะ ใครมีเลขเด่นอะไรมาฝากแอดด้วยนะคะแอดคงมันหนีไม่พ้นสามสองหรอกดูทาง <laughs> ออกเลขบ้านทั้งนั้นเลยนะคะนี่ เจ็ดสามเก้าเนาะใกล้และใกล้และหัวนี่ว่ามันมันสิมาเจ็ดสามเก้าบ่เนาะตายบ่บาน เก้ากับหกข่อยคือบ่มีเอาเก้าไปหลักร้อยก็ได้ทั้งนั้นเราเอาแค่หลักหน่วยหลักสิบเนาะ วิ่งลูดนะคะสามห้า สามห้า สามเจ็ด สามศูนย์ ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าศูนย์นะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้นะคะเจอกันในไลฟ์สดหวยฮานอยของหลานกับแอดนะคะแอดสูตรแอดแอดก็จะเอาไปไลฟ์สดนะคะวันนี้ขอให้เป็นพื้นที่หวยไทยก่อนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ สำหรับ หน้าหลักเนาะให้เป็นพื้นที่หวยไทยแล้วกันนะคะทุกคนเอาไปพินิจพิจารณากันดูศูนย์มาแล้วนะคะอาจจะมาต่อเนื่องแอดคิดว่าศูนย์ยังอยู่นะคะแอดคิดว่าศูนย์ศูนย์สวยเลยแหละ ชอบศูนย์เจ็ดเจ็ดค่ะแอดชอบหามชอบเบิร์นด้วยมึง แต่แอดก็กลัวสามมันเป็นหนึ่งนะคะนี่กลัวศูนย์ตรงนี้มันเป็นสามหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งเนาะ เอ้าแค่นี้แหละทุกคนถูกก็ถูกวัดดวงเอาค่ะตามนี้แหละค่ะรอเขาเปิดก็จะไปจิ้มแล้วค่ะ รูดไว้แล้วก็เลขหลานนะคะ หาจิ้มไว้พอได้ค่าปลาทูนะคะ หวยไทยนี่ไม่สันทัดเลยนะคะ เอาเอาไปพิจารณากันดูเผื่อตรงใจกับสูตรใครนะคะเผื่อชอบสามห้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดถือว่าเป็นหวยนอกกรอบนอกกระดานเลยหรือเปล่า แปลกมากค่ะหวยจะอยู่แต่หกกับเก้านี่บ่ เอาลองเอาไปเทียบกับสูตรตัวเองดูนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะสูตรแอดถ้ามาหามนี่ก็อยากจะ เฮ้ยถ้าจับได้หามในตารางนี่มัน โอกาสมาก็สูงนะคะเหมือนตระกูลถ้าแอดจับได้หามได้เบิ้ลในตารางนะคะ มีโอกาสมาสูงเลยมีแต่หามแต่เบิ้ลทั้งนั้นเลยค่ะเบิ้ลหามจะมาเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังแค่นั้นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้โชคดีขอให้เป็นแนวทางที่ดีเนาะขอให้ตัวเจาะเข้าสามตัวเข้าเม็ดเดียวเข้ายิ่งดีค่ะศูนย์เจ็ดเจ็ดรู้สึกชอบเฉยๆนะคะอันนี้รู้สึกชอบนะคะ ไม่เกี่ยวกับไอ้นี่แล้วมันมีในตารางพอดีนะคะเอ๊ะรู้สึกชอบเฮ้ย แค่รู้สึกชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ